สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่องทีมเมลเบิร์นซิตี้สโมสรจากประเทศออสเตรเลีย คู่แข่งของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยในศึก AFC Champions League ว่าในซีซั่นนี้ปัจจุบันพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สโมสรเมลเบิร์นซิตี้หรือที่แฟนบอลหลายๆคนรู้จักกันในชื่อของสโมสรเมลเบิร์นฮาร์ตชื่อเดิมของพวกเขา สโมสรแห่งนี้นั้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2009 และเข้าร่วมการแข่งขันในศึกเอลีกออสเตรเลียเป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ต่อมาในปี 2014 ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรและเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นเมลเบิร์นซิตี้นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนับตั้งแต่ที่ซิตี้กรุ๊ปเข้ามาบริหารทีมนั้น สโมสรเมลเบิร์นซิตี้ก็ได้พัฒนาทีมขึ้นมาเรื่อยๆ ยกระดับตัวเองเป็นทีมระดับหัวแถวของเอลีกจนในที่สุดพวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์เอลีกได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์สโมสรในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และพวกเขาก็สามารถป้องกันแชมป์เอลีกได้ติดต่อกันถึง 3 สมัยซ้อน จนถึงเมื่อซีซั่น 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมาสำหรับผลงานในศึก AFC Champions League ของสโมสรเมลเบิร์นซิตี้นั้น พวกเขาเข้าร่วมเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกในปี 2022 ซึ่งในปีนั้นพวกเขาได้อยู่ร่วมสายในรอบแบ่งกลุ่มกับ BGPathumUnited สโมสรจากประเทศไทยด้วย โดยพวกเขานั้นจบอันดับที่ 2 ของกลุ่มในปีนั้น แต่ต้องตกรอบไปแบบน่าเสียดาย เพราะไม่สามารถเป็นอันดับที่ 2 จาก 3 ใน 5 ทีมที่ดีที่สุดได้ในปีนั้นแต่ว่ามันยังมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจของทีมเมลเบิร์นซิตี้ในรายการนี้ นั่นก็คือพวกเขายังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับทีมใดเลยนะตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันในศึกฟุตบอลสโมสรถ้วยใหญ่ของเอเชีย โดยพวกเขานั้นลงสนามในรายการนี้ไปทั้งหมด 8 นัด ชนะ 4 นัด และเสมอไป 4 นัดด้วยกัน ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้นั้น สโมสรเมลเบิร์นซิตี้ใช้บริการทางด้านของราโดวิโดซิตกุนซือชาวออสเตรเลียที่มีเชื้อสายโครแอตวัย 62 ปี คุมทัพในฤดูกาลนี้ เขามีประสบการณ์ในการคุมทีมในศึกเอลีกมาอย่างโชกโชน ทั้งกับสโมสรบริสเบนโรอาซิดนีย์เอฟซี เมลเบิร์นวิกตอรี่ ก่อนที่จะย้ายมาคุมทีมเมลเบิร์นซิตี้ทีมหญิงในปี 2018 และโยกมาคุมทีมชายของสโมสรในปี 2022 ซึ่งตัวเขานั้นสามารถพาทั้งทีมชายและทีมหญิงของสโมสรคว้าแชมป์เอลีกได้สำเร็จโดยในซีซั่น 2023 ถึง 2024 นี้นั้น เขาพาทีมออกสตาร์ทซีซั่นได้ไม่ค่อยสวยมากนัก พวกเขาทำได้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยของออสเตรเลีย โดยพ่ายแพ้ให้กับซิดนีย์ FC ไป และพวกเขานั้นก็เก็บได้ 4 คะแนนจาก 2 นัดในศึก AFC Champions League และลงเล่นในศึกเอลีกนัดเปิดฤดูกาลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยความพ่ายแพ้คาบ้านให้กับเวสเทิร์นยูไนเต็ดไป 1-2 ในส่วนของนักเตะสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ในซีซั่นนี้นั้น ที่ลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่ประกอบด้วยผู้รักษาประตู เจมส์นิววิลโฮเทน เจมี่ยัง และแพทริกบีช มาที่กองหลังประกอบด้วยอาซิดเบฮิช คาลัมเทาบอด เคอร์ติสกูด มานูเอลซูพรายอง แฮร์รี่โพลิทิดิส จอร์แดนฮอล นูโนเฮส และสกอตต์กัลโลเวย์ ในส่วนของกองกลางประกอบด้วยอเล็กซานโดรโลพาเน่ อาริออนซูเรมานี เอมินดูราโควิช ฮัมซาซาคี เลฟเทลิส อันโตนิส สตีเฟน อูกาโควิช ตอเกอาสลัน และซาเน่ชไลเบอร์ มาที่กองหน้าประกอบด้วยแอนดริวนาบูธ เจมี่แมคคาเรน เลโอนาเทล มาลินจาโคลิส แมทธิวเลกี้ และแม็กซ์คาปูโต ในส่วนของนักเตะ key man ของทีมเมลเบิร์นซิตี้นั้น คนแรกนั่นก็คือทางด้านของเจมี่แมคคาเรนศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติออสเตรเลียวัย 30 ปี เขาเคยเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก่อนที่จะมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับสโมสรเพิร์ธกอรี่และบริสเบนโรอา หลังจากนั้นเขาได้ไปค้าแข้งในเยอรมันกับสโมสรดาร์มสตัดท์และไปเล่นในลีกสกอตแลนด์กับสโมสรฮิลเบอร์เนียน ต่อมาเขาก็ได้กลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้งกับสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ในปี 2019 มาจนถึงฤดูกาลปัจจุบัน ซึ่งตัวเขานั้นในระหว่างที่ค้าแข้งในเอลีกนั้น เขาสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกได้ถึง 5 ซีซั่นด้วยกัน ซึ่งเป็น 5 ซีซั่นหลังสุดที่ตัวเขานั้นลงสนามในศึกเอลีก จนตัวเขานั้นขึ้นแท่นกลายเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในศึกเอลีกด้วยจำนวนประตู 144 ประตู ทำลายสถิติเดิมของเบซ่าเบริชาเป็นที่เรียบร้อย โดยในฤดูกาล 2023-2024 นี้นั้น แมคคาเรนลงสนามรวมทุกรายการไปแล้วทั้งหมด 6 นัด ทำไป 3 ประตูด้วยกัน มากันที่นักเตะ key man รายต่อมา นั่นก็คือทางด้านของดอลเก้อาสลัน เพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันเชื้อสายตุรกีวัย 33 ปี เขาเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรชื่อดังในยุโรปมามากมาย ทั้งกับสโมสรฮัมบวร์ก เบซิกตัส เฟเนบาเช่และอูดิเนเซ่ หลังจากนั้นเขาก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาค้าแข่งกับสโมสรเมลเบิร์นซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานี้เอง โดยในฤดูกาล 2023-2024 นี้นั้น อาร์สลันลงสนามไปทุกรายการไปแล้วทั้งหมด 7 นัด ทำไป 5 ประตูด้วยกัน เป็นดาวซัลโวของทีมณขณะนี้ มากันที่นักเตะ key man รายต่อมา นั่นก็คือทางด้านของแมทธิวเรกี้ ตัวรุกริมเส้นดีกรีทีมชาติออสเตรเลียวัย 32 ปี โดยตัวเขานั้นเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรในเยอรมันมาอย่างโชกโชน ทั้งกับสโมสรบรูเซียมิเชนกลัดบัค FSV แฟรงก์เฟิร์ต อินโกสตัดและแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ก่อนที่จะย้ายกลับมาค้าแข่งในลีกบ้านเกิดกับสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ตั้งแต่ปี 2021 จนถึงฤดูกาลปัจจุบัน โดยในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้นั้น เรกี้มีโอกาสลงสนามยังไม่มากเท่าไหร่นัก เขาลงสนามรวมทุกถ้วยทุกรายการไปทั้งหมดเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น มาดูสถิติของสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ในการดวลกับสโมสรจากประเทศไทยในศึก AFC แชมเปี้ยนส์ลีกกัน พวกเขานั้นเคยพบกับสโมสรจากไทยในรายการนี้ทั้งหมด 2 นัด ในการเจอกับ BGPathumUnited ในรอบแบ่งกลุ่มในปี 2022 ที่เตะกันแบบ bubble ที่สนาม BG Stadium โดยผลการแข่งขันออกมาเสมอทั้ง 2 นัดด้วยสกอร์ 1-1 และ 0-0 ตามลำดับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของสโมสรเมลเบิร์นซิตี้ในฤดูกาลปัจจุบัน คู่แข่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก AFC Champions League ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ